ถ่ายรูปไหมครับ จุดบริการถ่ายรูปฟรี
นำดอกบัวนะครับวางไว้บริเวณจุดที่เจ้า
เลยนะครับ
หันหน้าออกไปนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับจุดสังเกตนะครับธงชาติจีนนะครับบริเวณนั้นจะเป็นจุดทางออกนะครับ จุดทางออกของเทศกาลจะมีแค่ทางเดียวครับคือบริ
สาวกสังโฆอาหุนาย
เข้าไปดูดิ
อ๋อ นี่สวยกว่าเหรอคะ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ และในส่วนดอกไม้ที่ท่านเห็นนะคะที่นำมาจัดไว้ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์
แรกนะครับคือเส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสนามหลวง จอดให้บริการใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
อุเทสิกะเจดีย์ เจดีย์สร้างอุทิศพระพุทธเจ้าอันได้แก่
แสงแห่งความรื่นรมย์ได้เปิดไฟ แอล อี ดี ไว้แล้วนะคะท่านสามารถเยี่ยมชมถ่ายรูปและบันทึกภาพ
ปัจจตังเวทิตาโพวิญญู
มีสุขาเคลื่อนที่ให้บริการ โดยรถสุขาเคลื่อนที่นะคะ จะจอดอยู่บริเวณด้านหลังของ